ครับสวัสดีครับสมาชิกสวนทุเรียนมือใหม่สำหรับเย็นนี้จะพามาดูทุเรียน อายุสองปีนะครับถนนบายพาสอำเภอหล่มสักจังหวัดเพชรบูรณ์ นะครับ มีพื้นที่อยู่ ประมาณเกือบสิบไร่นะครับอีกสองปีเป็นพันหมอนทองต้นคู่นะครับ ดูมาพามาดูว่าตอนนี้นะครับ ว่าอาการเป็นแบบไหนอย่างไรแดดยังร้อนอยู่นะครับห้าโมงเย็นนะครับ อืมโตเร็วนะครับสองปีสูงก็ประมาณสัก ต้นนี้ก็สูงน่าจะประมาณสักสองเมตรเศษๆถึงสามเมตรครับบางต้นก็สามเมตร ต้นโตสวยงามครับ ต้นนี้นะครับ เคยถามเสี่ยว่า ใช้ปุ๋ยส่วนมากก็จะเป็นปุ๋ยสูตรเสมอครับปุ๋ยสูตรเสมอกับเป็นปุ๋ย ขี้ไก่นะครับเป็นขี้ไก่อัดเม็ดนะครับ ต้นสวยนี่เพิ่งตัดแต่งกิ่งไปนะครับแต่งนะ ตัดแต่งกิ่งไปแล้วนะครับกิ่งกระโดง แล้วก็แตกกิ่งใหม่มาอวบ สวยงามมากเลยแต่ก็มีในเรื่องของ รอยแตกเหมือนกับเชื้อราเข้านะครับ ได้เอาปูนขาวมาทาไว้นะครับแตกขึ้นมานะครับดูแล้วยอดนี้น่าจะแห้งเพราะสาเหตุของการแตกที่ ที่มีเชื้อราเข้าน่าจะ เป็น ฟิวซาเรียมตายเข้านะครับ ไม่แน่ใจเห็นแต่รอยนะครับจนเอาออกแล้วก็มียอดใหม่ขึ้นมาแล้วนะครับ แต่ก็ถือว่าโอเคแตกกิ่งก้านสาขาได้ดีพอสมควรนะครับนี่คือโรคของ ทุเรียนที่น่ากลัวนะครับในเรื่องของเชื้อรา ดูครึ้มๆเหมือนฝนจะตกต้นนี้ก็เช่นกันนะครับ ก็จะมีรอยเชื้อราเข้าเห็นไหมครับ ก็จะมีความชื้นพอสมควรครับโคนยังมีความชื้นบังเอิญว่าเมื่อวานนี้ฝนตกครับ เมื่อวานฝนตก นะครับฝนตก ลินลินแล้วก็ตอนเช้าก็ซ้ำอีกทำให้อากาศเย็นสบายนะครับตอนนี้ผมถ่ายย้อนแสง ลุงจะไปถ่ายทางที่ ไม่ย้อนแสงนะครับต้น สวยงามมากครับสองปีนะครับสองปีน่าจะก้าวเข้ามา สองปีเศษๆต้นนี้น่าจะสวยกว่าเพื่อนนะครับนี่สูงถึงสามเมตรแล้วนะครับ สูงมากเลยแต่ในลักษณะของกิ่งก้านนะครับด้านล่างอ่าที่กิ่งด้านข้างนี้ก็จะไม่ยาวเท่าไหร่นะครับประมาณสัก เมตรถึงสองเมตรประมาณนี้ก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับแต่ว่าเป็นกิ่งค่อนข้างเล็กนะครับแต่ลำต้นมันสูงชะลูดนะครับ เอ่อต้นที่สูงชะลูดนี้ตัวตัวนี้ในส่วน ที่ก็แตก ขึ้นเฉพาะข้างบนนะครับแต่ด้านข้างนั้นน้อยนะครับน้อยทั้งๆที่ไม่มีร่มไม้บังกำบังใดๆทั้งสิ้นนะครับ แต่อาจจะเป็นเพราะว่าในเรื่องของ ระบบรากนะครับในส่วนเนี่ยนะครับในระบบราก เขาก็อาจจะยังยังออกมาไม่ไม่ดีเท่าไหร่นะครับเป็นบางต้นบางต้นก็สมบูรณ์ ก็ถือว่าโอเคนะครับถือว่าผ่านอยู่ ส่วนต้นนี้ นะครับ ดูแล้วน่าจะ ฟิวซาเรียมลงนะครับ แล้วก็ถูกตัดยอดไปแล้วนะครับโดยภาพรวมเดี๋ยวผมจะถ่ายย้อนแสง ครับประมาณนี้ ดูลักษณะของอาการใบนะครับดินก็จะเป็นดินคล้ายๆดินมันจะมีหินผสมนิดนึงครับแต่ก็เป็นดิน ร่วนซุยนะครับ ผสมกับออกไปทางเหนียวนิดนึงถ้าถ้ามีเนี่ยมีน้ำนะครับถ้ามีฝนมีความชื้นก็จะออกไปทางเหนียวนิดนึงนะครับ ตัวนี้เป็นโคก มันมันดีตรงที่เป็นโคกนะครับเป็นโคกแล้วออกจะมีหิน หินผสมนิดนึงเป็นโคกเอียงเอียงเอียงสี่สี่สิบห้าองศาประมาณนี้นะครับ ฝั่งนั้นก็จะเป็นร่องน้ำนะครับระบายน้ำได้ดีนะครับส่วนดินโคกนี้นะครับไม่ได้ซื้อมาถมก็เอาหน้าดินนี่แหละครับใช้รถอาศัยรถไถดันเข้ากอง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 เอาหน้าดินที่ที่อยู่ในสวนอยู่แล้วเนี่ยเนี่ยเป็นสิ่งที่ที่ควรเอาเป็นตัวอย่างสำหรับ ผู้ที่มีพื้นที่นะครับที่มีพื้นที่ ที่สูงอยู่แล้วน้ำไม่ท่วมนะครับเพราะหน้าดินเนี่ยจะเป็นสิ่งที่ดีที่สุดเลยนะครับก็จะดันเข้าโคกประมาณนี้นะครับ ในลักษณะของใบนะครับเนี่ย น่ากลัวตรงนี้นะครับ น่ากลัวก็จะเป็นแตกน่าจะเป็นประมาณนี้นะครับถ้าแตกอย่างนี้เป็นเชื้อราเข้าครับเนี่ย นี่อันตรายมากเลยนะครับเนี่ย เชื้อราเข้าเห็นไหมครับเนี่ยเป็นเชื้อราเข้าลงน่าจะเป็นไฟท็อปลงซะด้วยนะครับ เพราะว่าใช้สูตรเสมอนะครับ ตัวนี้ผมก็เคยแนะนำว่าให้ให้เว้นในเรื่องของธาตุฟอสฟอรัสเยอะนะครับถ้าเป็นปุ๋ยเคมีนะครับก็จะค่อนข้างจะมีปัญหาเพราะว่าถ้าโตเร็วมากก็จะเป็นอย่างนี้นะครับถ้าอวบ อวบนะครับต้นไม้อวบให้ปุ๋ยดีน้ำดีดินดีด้วยนะครับพออวบนะครับก็จะมีปัญหานี่ครับบีบปูนจะนุ่มๆอยู่ครับนุ่มๆนะครับเนี่ยเนี่ยเห็นไหมครับเพื่อนสมาชิกเนี่ย ไม่ควรเร่งทุเรียนนะครับเอ่อไม่ต้องเร่งให้เขาโตเร็วพอโตเร็วปุ๊บเนี่ยพอเขาอวบปุ๊บนะครับเชื้อโรคก็จะเข้าง่ายนะครับเนี่ยมันก็จะวิ่งขึ้นสู่ยอดนะครับ เอ่อในลักษณะก็จะคล้ายๆกันนะครับดูอาการของใบนะครับอาการของใบก็ มีลายแดงเข้าอยู่นะครับสภาพลายแดงน่าจะฉีดยาไปแล้วคุมอยู่แล้วล่ะนะครับแต่ว่ามันเป็นใบที่เห็นร่องรอยอยู่นะครับ ลายลายด่างๆนะครับเป็นลายลายแดงเข้านะครับแล้วก็ในส่วนของยอดนี้นะครับก็ก็จะเหมือนกัน เหมือนกันเกือบทุกสวนเนื่องจากว่ามันร้อนจัดนะครับหล่มสักนี่สี่สิบ สี่สิบเอ็ดองศาครับ บางทีก็ถึงสี่สิบสี่องศานะครับ ก็ขนาดให้น้ำนะครับใบก็จะกรอบประมาณนี้นะครับใบกรอบใบห่อใบเหี่ยวนะครับก็เป็นเรื่องปกติก็รอฤดูฝนเข้าแล้วก็สลัดใบพวกนี้ออกไปแล้วก็ยอดใหม่ก็มาก็ ไม่ได้วิตกกังวลอะไรมากในเรื่องของใบนะครับแต่ขอให้เขาไม่ตายเท่านั้นเองที่สำคัญที่สุดก็คือในเรื่องของ ไฟท็อปลงโดยเฉพาะถ้าดินเป็นกรดนะครับถ้าดินเป็นกรดเนี่ยโอกาสที่จะเป็น เชื้อราที่เชื้อรามัน แพร่พันธุ์เข้าเนี่ยค่อนข้างเร็วนะครับนั่นคือวิธีการปลูกทุเรียนจะปลูกไม่ยากจะยากตอนที่ดูแลรักษาโดยเฉพาะการบำรุงดินนะครับการบำรุงบำรุงดิน แล้วก็ดูแลรักษาในช่วงระยะ นะครับ ระยะที่ก็โตขนาดนี้แล้วนะครับ นี่อย่างนี้เป็นต้นแต่โคนใหญ่ ลำต้นใหญ่มากเลยนะครับ ใหญ่กว่ากระป๋องโคกลิตรอีกนะครับใหญ่ กำสองสองสองครั้งนะครับจึงจะหุ้มต้นใหญ่ต้นโตมากเลยนะครับเท่าขาได้ไหมครับเท่าขานี่แหละ ครับใหญ่มากเลยแสดงว่าอวบนะครับแค่สองปีเองนะครับเนี่ยสองปีเศษๆนะครับสองปีเศษๆสองปีสองเดือนประมาณนี้นะครับเนี่ยขึ้นสามเมตรแล้วครับ ปีหน้าเนี่ยก็ไม่แน่นะครับว่าจะมีดอกนะครับเพื่ออาจจะมีดอกแล้วด้วยซ้ำนะครับคือเขาอุดมสมบูรณ์นะครับบางต้นก็ถูกซ่อมแซมนะครับไกลๆเนาะ นะครับ ไกลๆเนี่ยต้นนี้ครับก็ยืนตายก็มี นะครับพอตายก็แซมไปเรื่อยนะครับ แต่ ที่น่ากลัวที่สุด เห็นมีปูนขาวครับทาทุกเกือบทุกต้นเลย นี่ครับ เนี่ย ต้นใหญ่มันมันโตเร็วครับโตเร็ว ปุ๋ยดีดินดีนะครับ เอ่อจะเป็นลักษณะการตัดหญ้าไม่ได้พรวนนะครับรดน้ำปกติท่อน้ำดีมากเลยนะครับหนึ่งนิ้ว แล้วก็เหมือนกับรอยแผลแตก แล้วก็ทาปูนขาว อยู่เรื่อยๆนะครับแต่ต้นนี้อวบมากนะครับอวบมาก บางต้นก็ลำต้นใหญ่ดี พอสมควรแต่ปลายนี้ไม่ได้ตัดนะครับไม่ได้ตัด มันก็เลยสูงชะลูดนะครับไม่ได้ตัดแต่งกิ่งตอนที่เป็น เป็นข้างบนนะครับมันจึงทำให้สูงสูงมากเลย แล้วกิ่งพวกข้างล่างมันก็จะเล็กนะครับมันก็เลยเล็กไม่ได้ตัดแต่งกิ่งอาจจะตัดแต่งกิ่งเฉพาะที่ว่ากิ่งมันรกๆนะครับ แต่ไม่ได้ตัดยอดถ้าไม่ได้ตัดยอดมันก็จะยาวสูงชะลูดประมาณนี้นะครับอาจจะมีปัญหาในเรื่องของฉีดยาฉีด ฮอร์โมนขึ้นสู่ที่สูงๆอย่างนี้นะครับสาม สามเมตรแล้วนะครับประมาณนี้ เดี๋ยวจะพาไปเดินดูต้นที่มันมีปัญหานะครับอันนี้ก็ดูต้นที่มันสมบูรณ์เป็นทุเรียนต้นคู่นะครับหมอนทองระยะห่างก็หนึ่งเมตรนะครับโคกเส้นผ่าศูนย์กลางก็ประมาณ สองเมตรสามเมตรประมาณสามเมตรนะครับถ้าถ้าวัดจากระดับตรงนี้นะครับ สามเมตรพอดีเส้นผ่าศูนย์กลาง มีหัวสปริงเกอร์เหวี่ยงหัวหนึ่ง หนึ่งหัวนะครับ ข้างบนก็ประมาณนี้นะครับ ก็ถือว่าอุดมสมบูรณ์ดินดีนะครับดินดีน้ำดี ตอนนี้ก็คงจะมี มีปัญหาในเรื่องของระวังเชื้อราเข้านะครับถ้าดูแล ในเรื่องดินเพื่อไม่ให้ดินเป็นกรดนะครับ นะครับไม่ให้ดินเป็นกรด แล้วราไม่เข้าก็ถือว่าโอเคละนะครับก็จะสบายใจนะครับแต่ถ้ามีเชื้อราเข้านะครับต้นสองปีกำลังจะเข้าปีที่สามแล้วต้นแตก กิ่งแห้งอย่างเงี้ยโอ้น่าเสียดายมากนะครับเป็นสิ่งที่ที่ที่น่าเสียดายเป็นอย่างยิ่งนะครับจะทำให้เสียเวลา แต่ก็โดยภาพรวมถือว่าโอเคนะครับแปดสิบ ถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ อาจจะมีต้นตายบ้างแซมบ้างแต่มีจำนวนน้อยนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยว จะพาไปดูต้นที่ ที่ยืนต้นตายนะครับว่ามันเกิดจากแบบไหนอย่างไรนะครับ ประมาณนี้โดยภาพรวมครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์เดี๋ยวผมจะ ติดตามสวนนี้นะครับสวนเสียเสียนุนี้นะครับ เรื่อยๆวันนี้บังเอิญว่าไม่เจอใครนะครับเห็นแต่บ้านน่าจะมานอนที่สวนแล้วค่ำๆน่าจะเข้าสวนนะครับเพราะมีบ้านสองหลังก็คงจะประมาณนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตาม เดี๋ยวจะมีโอกาสได้พูดคุยกับเสียนุ ในเรื่องของการดูแลบำรุงรักษาทุเรียนให้กับเพื่อนๆสมาชิกนะครับเพื่อแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ